โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บการันตีนะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับก็อย่างแรกเราไปสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ ใครสมัครไม่เป็นก็สามารถดูตามผมได้นะครับ ก็ใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับผม ใส่รหัสผ่านยืนยันแล้วก็ กดฉันไม่ใช้โปรแกรมอัตโนมัติครับอันนี้ผมอัดในมือถือนะครับสุ่มในมือถือให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมกันบ้างครับแต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับ โอเคกดเข้าไปตรงเติมนะครับ กดเข้าไปตรงวิธีการเติมครับนี่นะครับใครที่เติมไม่เป็นก็สามารถดูได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าใครดูเข้าใจแล้วก็สามารถ สามารถเติมได้เลยนะครับก็ไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็ถ้าใครเติมเสร็จแล้วมันจะมีลิงก์ให้คัดลอกนะครับแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผมแต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเข้าแล้วก็ไปสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับโอเคครับเดี๋ยวเราโอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่ม ไอ ดี สุ่ม ไอ ดี โหดนะครับมี ไอ ดี ทุกช่องนะครับผมก็สุ่มยังไงเราก็ได้ ไอ ดี นะครับตอนนี้ผมมีงบอยู่ ร้อยเครดิตนะครับผมจะมาสุ่มครั้งเดียวเลยนะครับ มันมันได้อยู่แล้วนะครับในช่องนี้เนาะก็คือเนี่ย สุ่มยังไงก็ได้นะครับ ผมสุ่มไปเลยนะครับผม โอเคครับเราได้ ไอ ดี หมวก F นะครับ มันก็จะมี ไอ ดี เขียนบอกข้างล่างนี้เลยนะครับแต่ว่าผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะมาสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบช่องอื่นนะสุ่มแบบไม่เกลือก็มีนะไม่ใช่ นะวะสุ่มแบบไม่เกลือนี่ไงครับสุ่มไม่มีเกลือนะครับ ก็จะเป็นอ่ะ นี่นะครับทุกคนก็จะมีสุ่มพวกหมัดอะไรนะครับ ไอ ดี หมัด ไอ ดี หมัดนะครับ ก็จะมีหลายหมัดเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบช่องอื่นแล้วกันนะครับ อย่างอันนี้ครับเป็น ไอ ดี ถ้าปักธงครับสุ่มไม่มีเกลือครับแต่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม จะมีเช่าเลยเนาะเซิร์ฟนอกเช่าอะไรประมาณนี้ ถ้าใครโชคดีก็คือได้แบบถาวรไปเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ เป็นอ่าอ๋อนี่เป็นที่เราสุ่มไปเมื่อกี้ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยากจะสุ่มผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมโอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ ไอ ดี บอก F มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมก็ใครที่อยากจะสุ่มนะครับก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ เป็นเว็บการันตีนะครับใครที่อยากจะสุ่มผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับและใครที่อยากให้ผมไปสุ่มเว็บไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าที่ผมมาแจกรหัสด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมก็อยู่ผม ซี วาย นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่า คลิปที่แล้วผมยังไม่ได้แจกนะครับเพราะว่าคนกดไลค์ยังไม่ถึงสองร้อยนะครับ ใครที่อยากจะได้รหัสนะครับก็กดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์นี่ครับผมจะมาแจกเพชรด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็มีคนขอมานะครับอยากดู skin ปืนนะครับผมก็จัดไปนะครับ skin ปืนก็จะเป็นพวก เอ เค นะครับ เอ็ม สิบสี่ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีกอซ่าลันสองแล้วก็มีสกายนะครับผม เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เลเวลหนึ่งอยู่เลยนะครับผม ของก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ผมเป็น แบบไม่ค่อยมีตังค์เติมเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชุดกันบ้างนะครับมีคนขอมานะครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผม พวกชุดอะไรนะครับ นี่นะครับชุดผู้อะไรชุดผู้หญิงอะไรก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค โอเคนะครับใครที่อยากจะได้รหัสนี้ครับ กดไลค์คลิปนี้ถึง สองร้อยไลค์นะครับแล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผมก็ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็ลิงก์เฟซของตัวเองไว้นะครับผมจะทำการสุ่มแจกนะครับผมถ้าคนกดใจคลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์นะครับผมก็จะทำการ แจกนะครับแล้วก็ ใครยังไม่ได้เติมขั้นนะครับผมก็จะเติมให้ด้วยนะครับ แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมไม่มีงบจริงๆนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้แรงผมก็อยู่ แต้มที่แต้มอยู่ สี่พันแปดร้อยสาม แต้มนะครับผมก็ สี่พันแปดร้อยสาม นะครับเพราะว่า ตอนแรกมันจะเก้าร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผม ลงไปลบนะครับเพราะว่ามันใกล้จะรีแรงแล้วเนาะผมก็เลยไม่ซีเรียสนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีตู้สุ่ม อีโว นี่ผมไม่ได้สุ่มนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์จริงๆนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับเจ็บคอมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับก็มีอยู่เก้าใบนะครับแต่ว่าเก็บไว้สุ่มตู้ต่อไปนะครับผม ประมาณนี้เลย โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่เกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้านะครับทุกคนนะครับ